กลับมาช่วงนี้นะครับมาดูความเคลื่อนไหวของกลุ่มสวสำรองวันนี้ก็เดินทางไปที่กกตนะครับไปยื่นเรื่องให้กับทางกกตนะครับก็คือไปจี้แหละว่าการที่มาขอให้สอบสวนวินัยเลขาธิการกกตให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ไปก่อนนะครับรวมถึงมีการแฉว่าตอนนี้มีมือมืดนะคุณน้อง
ค่ะ
เสนอเงินเจ็ดหลักนะ
อืม
ในการล้มการตรวจสอบสวเนี่ยนะครับ
โอ้โฮ
ไปดูกันหน่อยคุณผู้ชมครับทางด้านของพลตำรวจโทคำรบปัญญาแก้วพร้อมกลุ่มสวสำรองก็เดินทางมาทวงถามความคืบหน้ากับทางกกตนะครับพร้อมกับให้กำลังใจคณะสืบสวนไต่สวนชุดที่
ค่ะ
ยี่สิบหก ให้ทำคดีฮั้วเลือกสวด้วยดีมาตลอดเนี่ยนะครับโดยท่านคำรบก็บอกว่าคดีฮั้วเลือกสวตอนนี้อยู่ในกระบวนการของชุดสืบนะครับซึ่งมีการเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องมาชี้แจงแล้ว หก ครั้งรวม หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คนตรงนี้เป็นขั้นตอนที่หนึ่งนะครับแล้วก็คาดว่าจะเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องชุดสุดท้ายมาชี้แจงอีกเร็วๆนี้หลังจากนั้นเนี่ยในสัปดาห์หน้าจะต้องสรุปผลไปถึงฝ่ายกฎหมายและไปถึงขั้นอนุวินิจฉัยนะครับซึ่งจะมีการวินิจฉัยเรื่องทั้งหมดตามระเบียบภายในของกกตและต้องดำเนินการให้เสร็จสิ้นภายในหนึ่งปีหลังจากที่มีการประกาศคือก่อนวันที่สิบกรกฎาคมนะครับหลังจากนั้นขั้นตอนจะไปถึงกกตอีกหกคนในขั้นตอนนี้กฎหมายไม่ได้วางกรอบเวลาเอาไว้เมื่อเสร็จสิ้นขั้นตอนนี้เรื่องจะถูกส่งไปที่ศาลแผนกคดีเลือกตั้งโดยท่านคำรบก็บอกนะครับว่าระหว่างขั้นตอนเหล่านี้เนี่ยมีทั้งมือและปากที่มองไม่เห็นกำลังแทรกแซงกระบวนการเอากล้วยมาให้กกตจึงอยากให้ประชาชนช่วยกันเป็นหูเป็นตาแล้วก็ยังทราบว่านอกจากกระแสข่าวประธานกกตจะลาออกก่อนครบวาระยังมีกกตอีกหนึ่งท่านที่จะลาออกด้วยเอาลองฟังเสียงท่านหน่อยนะครับ
แล้วก็ฝากว่าในกกต หกท่านที่เหลือเนี่ยนะครับ ที่เราได้รับทราบข่าวว่า จะมีท่านหนึ่งจะลาออกอะนะ จริงๆผมก็ได้กระเซ็นกระสายมาเพิ่มเติมอีกว่าน่าจะลาออกอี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 กคนหนึ่งนั่ง อาจจะเป็นสองคน นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็ฝากท่านว่า ขอให้ท่านนิ่งๆนะครับ นิ่งๆทั้งจากกล้วยทั้งจากปากทั้งจากมืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยขอให้ท่านนิ่งๆนิ่งๆและใช้สติปัญญา ความกล้าหาญของท่านที่สั่งสมมาตลอดชีวิต ท่านทำงานที่นี่ที่กกตแห่งนี้มาตั้งหกปีเศษๆแล้วจะครบอีกไม่ได้กี่เดือนข้างหน้าขอให้ท่านตั้งใจทำหน้าที่ภารกิจนี้ เพื่อประเทศชาติและเพื่อประชาชนคนไทยทุกคนให้เรียบร้อยเสียก่อนนะครับก่อนที่ท่านจะไปตัดสินใจอะไร
แล้วมีการแฉนะครับว่ามีคนพยายามเสนอเงิน หกถึงเจ็ด หลักนะครับค่าตอบแทน ห้าถึงสิบ ล้านบาทในการจะล้ม ขบวนการเอาผิดเรื่องของการฮั้วสวนะครับซึ่งบอกว่าคนที่เสนอเงินอยู่ในขบวนการฮั้วเลือกสวด้วยนี่คือความคืบหน้าล่าสุดนะฮะ
ค่ะ